รายงานบอกว่านักดาราศาสตร์เนี่ยเขาไปเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะคุณ Maneenat ครับ
ค่ะก็ไปเห็นการลุกจ้านะคะของดาว พร็อกซิมา เซ็นทอรี นะคะซึ่งอยู่ห่างจากระบบสุริยะของเราเนี่ยประมาณ 4.2 ปีแสง เป็นดาวฤกษ์เพื่อนบ้านแล้วก็เป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้กับระบบสุริยะของเรามากที่สุดด้วยนะคะทีนี้การลุกจ้าของ พร็อกซิมา เซ็นทอรี นี้ก็ทำให้นักดาราศาสตร์หลายคนเลยค่ะตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมดาวฤกษ์ดวงนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมีขนาดที่เล็กกว่าดวงอาทิตย์อุณหภูมิพื้นผิวเนี่ยก็ไม่ได้อุณหภูมิสูงเท่ากับดวงอาทิตย์นะคะแต่ว่าทำไมเวลาที่เกิดการลุกจ้าหรือว่าเกิดการปะทุเนี่ยทำไมถึงมีพลังงานมากกว่าดวงอาทิตย์ถึงแบบ100 เท่านะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของดาวฤกษ์เพื่อนบ้านที่เกิดขึ้นกับ พร็อกซิมา เซ็นทอรี ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นอีกดาวดวงหนึ่งค่ะที่ก่อนหน้านี้เองนะคะทางนักดาราศาสตร์เองก็มีความตั้งใจแล้วก็มีความสนใจที่อยากจะศึกษาเรื่องของระบบ
And obviously the
ดาวเคราะห์นะคะของ พร็อกซิมา เซ็นทอรี แล้วก็ดาวบริวารเนี่ยได้มีความลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ
Planet orbit
ซึ่งจะเห็นได้ว่า
Star
ดาวดวงนี้ค่ะเขาเป็นดาวฤกษ์ที่
The
อยู่ในกลุ่มของบริเวณกลุ่มดาวคนครึ่งคนครึ่งม้านะคะเป็นดาวแคระแดงค่ะที่มีอุณหภูมิเนี่ยพื้นผิวประมาณ 3,000 องศาเซลเซียส ถ้าเทียบกับดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยอุณหภูมิเขาจะไม่ได้ร้อนเท่านะคะเพราะว่าอุณหภูมิของดวงอาทิตย์เนี่ยมี
The host
ประมาณ 5,000 องศาเซลเซียสด้วยนะคะถ้าเป็นพื้นผิวนะแต่ว่าถ้าเป็นชั้นบรรยากาศดวงอาทิตย์เนี่ยก็อาจจะมีอุณหภูมิ
and weighs about
ประมาณ 1 ล้านองศาเซลเซียสด้วยนะคะเขาบอกว่าดาวดวงนี้ค่ะมีมวลเพียงแค่1 ใน 8 ของมวลดวงอาทิตย์เท่านั้นเองแล้วก็รัศมีเนี่ยเล็กมากเพียงแค่ 14% ของรัศมีดวงอาทิตย์เท่านั้นค่ะแต่ว่าที่น่าแปลกใจก็คือทางนักดาราศาสตร์นะคะโดยการใช้กล้อง โทรทัศน์นะคะวิทยุหรือว่ากล้องโทรทัศน์ทั่วโลกเลยค่ะที่เป็นเครือข่ายเนี่ยนะคะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาแบบ
Even though Proxima Centauri b lies
คือวิจัยอย่างลึกซึ้งแล้วก็แบบนั่งเฝ้าตลอดเลยนะคะบางท่านเนี่ยบอกว่าติดตามอย่างต่อเนื่องตลอด
the chances of it
40 ชั่วโมงเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ
are slim.
ข้อมูลจากทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือว่าคุณบุญยฤทธิ์ ฮุนห กิจนะคะก็มีการเรียบเรียงนะคะเรื่องของ
Pressures are more than 2,000 times the
การปะทุของ
experienced by Earth. The stellar wind
ดาวพร็อกซิมาดวงนี้ด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคนที่ไปเจอแรกๆเลยนะคะก็คือ
making it uninhabitable. Besides,
อาจารย์ศาสตราจารย์เบเรดิตแม็กเกรเกอร์
most likely highly parent star.
จากศูนย์ดาราศาสตร์ฟิสิกส์และอวกาศคาซาของ
So does
มหาวิทยาลัยโคโลราโดสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทีมนักวิจัยนะคะ
Star is much lighter than the Sun and weighs about 0.12
เขาก็ เห็นในการเปลี่ยนแปลงของ ดาวพร็อกซิมา เซ็นทอรีค่ะมีการศึกษาในหลายช่วงคลื่นนะคะใช้ข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์ภาคพื้นดินแล้วก็กล้องโทรทัศน์อวกาศ
and and is
ทั้งกล้องอัลมานะคะกล้องฮับเบิลนะคะหรือว่ากล้องดาวเทียมแล้วก็ศึกษานะคะมาเรื่อยๆเลยนะคะจนมาสู่การตีพิมพ์ไปนะคะ ประมาณ ปีที่แล้วเองนะคะก็มีหลายคนเหมือนกันก็พูดถึงดาวดวงนี้ด้วยนะคะซึ่งทีมสังเกตการณ์เนี่ยเขาบอกว่า พยายามสังเกตแล้วนะรวมๆเนี่ยประมาณ 40 ชั่วโมงค่ะตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะประมาณปี 2562 นะคะปรากฏว่าผลการวิเคราะห์เนี่ยพบว่าดาวดวงนี้ค่ะเกิดการลุกจ้าแล้วก็มีการแผ่รังสีไปในระดับใกล้กับผิวดาวซึ่งส่งผลให้ดาวเนี่ยสว่างวาบขึ้นมากกว่าปกติ 14,000 เท่าภายในเวลาเพียงแค่ 7 วินาทีเท่านั้นค่ะแล้วก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้จากช่วงคลื่นรังสี UV คลื่นวิทยุแล้วก็คลื่นระดับมิลลิเมตรด้วยนะคะคือเป็นดาวที่น่าสนใจทีเดียวนะคะเขาบอกว่าแม้ว่าดาว พร็อกซิมา เซ็นทอรี นะคะจะเป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์ค่ะแต่ว่ากลับมีกลไกบางอย่างเหมือนกันนะคะมี activity มีความปั่นป่วนหรือว่ามีพลังงานบางอย่างเหมือนกันนะคะที่ทำให้ดาวเองเนี่ยปะทุรุนแรงขึ้นออกมานะคะแล้วก็ทำให้สามารถมองเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนด้วยนะคะซึ่งการปะทุของรังสีรุนแรงนะคะของดาว พร็อกซิมา เซ็นทอรี นะคะก็อาจจะทำให้มีผลต่อดาวเคราะห์ที่อยู่ในระบบด้วยนะคะอย่างเช่นดาว
The actual appearance of Proxima Centauri b is also
พร็อกซิมา เซ็นทอรี B นะคะซึ่งคล้ายๆ กับ เป็นบริวารของดาวเคราะห์ดวงดาวฤกษ์ดวงนี้ด้วยนะคะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยมันเกิดการปะทุขึ้นไปแบบนี้มันก็จะลักษณะคล้ายๆกับ พายุสุริยะ
อืม
พอแผ่รังสีเข้าไปแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ ตัวของผลกระทบของรังสีตัวนี้นะคะไปกระทบต่อดาวเคราะห์ที่อยู่ในระบบของเขาด้วยก็ได้นะคะอย่างตัว พร็อกซิมา เซ็นทอรี B เนี่ยนะคะเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าดูจากมวลแล้วนะน่าจะเป็นดาวเคราะห์หินแล้วก็มีพื้นผิวน้ำแข็งปกคลุมอยู่นะคะแล้วก็เป็นอีกดาวดวงหนึ่งที่ทางมนุษย์ของเราเนี่ยนักวิจัยเนี่ยนะคะพยายามเล็งว่าเอ๊ะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นใต้ท้องทะเลหรือว่าเป็นแบบอื่นๆนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีข้อมูลชัดเจนเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าตอนนี้เองอยู่ระหว่างของการเล็งศึกษาอยู่นะคะแต่ปรากฏว่าพอดูลักษณะในเรื่องของการโคจรนะคะหรือว่าระยะทางความห่างของการนี้นะคะปรากฏว่าถ้าสมมติว่า
ครับ
พร็อกซิมา เซ็นทอรี นะคะดาวฤกษ์ที่เป็นศูนย์กลางเนี่ยเกิดการปะทุขึ้นมามันก็จะไปส่งผลต่อดาวบริวารด้วยนะคะอาจจะทำให้ไปรบกวนชั้นบรรยากาศหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการเข้าไปทำให้ ระบบต่างๆที่อยู่พื้นผิวของดาวเคราะห์บริวารเนี่ยนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้หรือว่าได้รับผลกระทบด้วยนะคะดังนั้นก็เลยยังไม่ชัดเจนว่า
โอ้
ดาวบริวารของดาว พร็อกซิมา เซ็นทอรี เนี่ยนะคะมีสิ่งมีชีวิตด้วยหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าดูความเป็นไปได้หนึ่งเลยก็คืออยู่ใกล้กันเกินไป2ก็อาจจะได้รับอิทธิพลจากการปะทุของดาวฤกษ์ที่เป็นดาวแม่ของเขานะคะแล้วก็3ก็คือเรื่องของแรงไทดัลหรือว่าแรงดูดซึ่งกันและกันเนี่ย
ครับ
ดาวบริวารเนี่ยอาจจะไม่ได้หมุนรอบตัวเองเพราะว่ามันมีแรงดูดซึ่งกันและกันอาจจะแค่แบบหันหากันแค่ด้านเดียวก็เลยทำให้มีความเป็นไปได้ว่าอุณหภูมิของดาวดวงนี้เองก็อาจจะสวิงด้วยนะคะบางช่วงก็อาจจะสูงบางช่วงก็อาจจะแบบต่ำเลยทีเดียวก็อาจจะทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ยากลำบากด้วยนะ
เออ
ค่ะ
คือ
คะ
ก็สอดคล้องกับก่อนหน้านี้ที่มีรายงานบอกว่าจริงๆดวงอาทิตย์เนี่ยก็เกิดการลุกจ้าได้
ชาว ฮะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นการปล่อยพลังงานนะคะหรือว่า
ค่ะ
superflare
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยก็คืองานวิจัยเขาก็ระบุชัดเจนบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นจะทำให้ ดาวเคราะห์ที่อยู่ในวงโคจรหรือว่าบริวารเนี่ยนะคะอาจจะได้รับผลกระทบเรื่องความเป็นอยู่ไปด้วยอย่างน้อยๆก็ได้รับแสง
ค่ะ ค่ะ
UV หรือว่ารังสี UV
ใช่รังสี UV ด้วยนะคะรวมไปถึงโลกของเราเนี่ยนะคะถ้าเห็นชัดเจนมีข่าวก่อนหน้านี้ก็คือ มีการเตรียมพร้อมสำหรับการปะทุของดวงอาทิตย์เหมือนกันนะคะการแผ่รังสีที่มันไปกระทบในเรื่องของระบบการสื่อสารแล้วก็เรื่องของระบบการติดต่อด้วยนะคะอย่างที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นต่อไปนี้ก็คือการวิจัย
อืม
เทคโนโลยีอวกาศขั้นสูงค่ะที่ทางจิสด้าเนี่ยจะประชุมไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ